ครับก็คราวนี้มาลองฟังเขาเรียกว่าอะไรสไตล์ของแหม่มพัชริดากันบ้างนะครับว่าแหม่มพัชริดาจะร้องยังไงอ่าเริ่มจากเฮ้ยไม่ใช่เริ่มจากให้ฟังเพลงนี้เลยดีกว่าเพลงเพียงรักและเข้าใจซึ่งต้นฉบับเป็นของวง Six Sense นะ อ่าพี่แซม Six Sense เป็นคนร้องนำใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นแหม่มพัชริดานะครับผมแหม่มพัชริดาร้องมาร้องแบบเหมือน cover หรือว่าร้องใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับเพลงเพียงรักและเข้าใจดูได้ว่าเขาร้องยังไงครับ
ขอเพียงแค่เราเข้าใจซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์ สร้างความฝันให้เป็นจริง เราจับมือร่วมแรงร่วมใจ เดินก้าวไป ฝากใจไว้ ดวงเดียวกัน
เขาจะร้องงี้ เขาจะเหมือนกับเขาจะเก็บเสียงนิดนึงอ่ะเขาจะไม่แบบใส่เลนส์กว้างๆหรือเสียงก้องๆอะไรนะก็เสียงแบบหลบๆแอบๆเสียงแบบเก็บเสียงอ่ะไม่ให้แบบก้องเกินไปอ่ะเขาจะร้องอย่างนี้ ขอเพียงแค่เราเข้าใจซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์ สร้างความฝันให้เป็นจริงเราจับมือร่วมแรงร่วมใจ เดินก้าวไป ฝากใจไว้ดวงเดียวกันคือแบบใจแล้วกัน <laughs> นะเพียงเนี้ยเราส่งใจส่งใจแล้วกันเออประมาณเนี้ย <coughs> ก็ความสัมพันธ์คือถ้าเกิดคนกล้องคือจะร้องกล้องไปเลยใช่ไหม <coughs> ขอเพียงแค่เราส่งใจส่งใจมาก่อนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบให้มันกล้องไปเลยไงแต่ทีนี้ เจ๊แหม่มพัชริดาจะร้องแบบเก็บเสียง หลบหลบบีบเหมือนปิดช่องไว้นิดนึงแล้วแบบปล่อยประมาณนึงแล้วแบบทำให้เสียงดูเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือแหม่มพัชริดาครับผม